ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามา ดูพักบ้าน
บ้านกระสังอันนี้แต่ก่อนเป็นไร่สำเริง
กระสัง เดี๋ยวถามชื่ออะไรจะถามชื่ออะไร
ชื่อเวา
ชื่อเวา
ครับเวา
เป็นคนก็นี่เลยไหม
เป็นคนไอ้ไม่เป็นเคยอยู่นี่
เคยอยู่นี่
ไม่เป็นอยู่สำโรงก็เป็นเคยอยู่นี่
อยู่สำเนียงแต่ว่าเป็นที่เจ้าของ
ครับเป็นที่เจ้าของผมปลูก
ปลูก ช่วยส่องพักหน่อยครับโอ้ยยังงามจักไร่ครับแบบตรงนี้
ตรงนี้มันทั้งหมดมัน3 ไร่ 1 งาน
3 ไร่ 1 งาน
ก็คือเป็นทางรายได้ก็เลย
เกษตร
น่าจะไม่ถึง อยู่ประมาณ2 ไร่
2 ไร่เศษๆนะ เคยทำเกษตรตรงนี้มานานยัง
เกษตรตรงนี้ทำมาตั้งแต่ปี ห้า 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 56ครับ
โอ้หลายเอ้าเกือบ 10 ปีเลย
สิบ
ปีปลูกอะไรครับแต่ก่อน
แต่ก่อนก็เป็น ที่มาครั้งแรกเลยจะเป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วก็บว
มะเขือเทศบวบ
บเหลี่ยม
เหลี่ยม
แล้วก็มะเขือเจ้า
แสดงว่ามะเขือเจ้าคืออะไร
มะเขือเจ้ามะเขือแกงเราเนี่ย
มะเขือไอ้
ที่เราแกงอ่ะ
มะเขือเปราะ
แกงเขียวหวานใช่
อ๋อแต่นี่แหล่งน้ำมันเอาตรงไหนครับ
แกงเขียวหวาน นี่เป็นน้องใหญ่กระสัง
หนองใหญ่ใช่ไหม เป็นของชุมชนใช่ไหม
ของหมู่บ้าน
อ๋อที่เขาทำว่าป๋าอะไรได้เนี่ย
ของหมู่บ้าน ครับ
อันนี้เป็นเจ้าเดียวของพี่เจ้าเดียวนะ
เจ้าเดียว เจ้าเดียวเลย
โอ้ แต่นี่ใช่ระบบน้ำยังไงครับเนี่ย
ระบบน้ำเดินรถเอาใส่ยางรถเอา
อ๋อสายยางแล้วก็เอามือฉีดนี่
มือฉีดเอาแบบแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนะ
อ๋อแต่ว่ามี ปั่นน้ำใช่ไหม
<laughs> ปั่นน้ำได้ปั่นน้ำอยู่นะ
ใช้ปั่นน้ำแล้วก็ฉีดอ๋อแล้วก็
ตรง น้ำตั้งเพิงไว้
อ๋อง่ายดีเนาะ
ครับ
ที่นี่ อันนี้คือข้างหน้าอยู่เนาะ
พัฒนา
ตลาดเรายังไงครับเนี่ยไปส่งยังไงครับ
ตลาดนี่เขาตลาดพ่อค้าคนกลางมารับเลย
มาเอาถึงที่
มาถึงที่เลย
ส่งเขามาจากตลาดไหนครับ
ตลาดสุรนคร
สุรนคร
ครับสุรนครเรา
เขา แรกๆเราไปขายก็เขาคงไม่รู้จักเราแล้วก็คง ไปประกาศถามหรือใครเอาหรือว่าเราไปนั่งขายตรงข้างหน้า
เพราะว่าผมเคยทำแล้วเขาเคยมาตัดน่ะแล้วก็ติดต่อไป เพราะว่าเคยทำมาก่อนแล้ว
เคยทำมาก่อน
ครับเป็นเจ้าก่อนครับ
ตอนนี้เขา ก็มาตัดนี่เลยเขาว่ากันยังไงเขาว่าเป็นผืนเป็นหนานหรือเป็นกิโลหรือไง
มาตัดเลย เป็นกิโล
อ๋อ
เขาว่ากันเป็นกิโลราคา
เขามาตัดเอง
เขามาตัดเองเขาจ้างคนงานของเขามาเองเลยเราไม่ต้อง
อืม อืม
เสียค่าจ้างคนงานเขาจ้างมาเรียบร้อยของเขาเลย
อืม
เพราะเขาต้องการเร็วไปส่งตอนเช้าตอนนี้นะ
อืม อ๋อเขามาตัดตั้งคืนเลย
มาประมาณมาถึงนี่ประมาณตี 5
โอ้ตี 5ก็ลุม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 เอาไฟส่องอะไรเนี่ย
มา ใช่ ใช่ไฟส่องก่อนประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย
โอ้โหแสดงว่า ในหนึ่งปีนี่ จะถามยังไง
หนึ่งปีนี่ได้จักรอบ
จักรอบจักรุ่นอะไรจักครอบ
ใช่จักรุ่น
อ่า
เพราะว่านี่มันช่วงมันแค่2 เดือนใช่ไหม
ครับ
เราตากดินก็ประมาณ15 วันหรือเดือนหนึ่งนี่แหละ
อืม
แล้วก็เราก็ปลูกได้ ประมาณ สามรุ่นอ่ะสามรุ่นเขาสี่รุ่นต่อปี
ต่อ ต่อปี
ใช่ เขาสี่รุ่น
อืม ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มั่นคงไหม
ก็มั่นคงก็พอ
ดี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 กว่าเขาไหม
ดีกว่ามันก็ดีกว่า
ยิ่งปีนี้ได้ไหมเพราะน้ำท่วมอุตลุดเลย
น้ำท่วมก็
หรือว่าเราได้หรือเขาเราอันนี้
เขามันก็ได้นิดหน่อยได้น้อยกว่าที่ไม่มีน้ำมาท่วม
อืม
ปีนี้น้ำท่วมมันก็ไม่ค่อยได้เขา
ครับ
แต่ผักนี่มันก็ทำได้ทั้งปี ทำได้หมดปีเลย
โอ้อิจฉาเลยนะ
<laughs> สวยดี
อืม
ช่วงหน้านี้มันจะสวยไม่มีฝุ่นไม่มีนั่นเลย
แล้ว แล้ว แล้วการดูแลทำไงข่าวๆครับเม็ดผักเราซื้อจากไหนเกียร์ไตเนี่ยหรือซื้อจากเรายังไง
เป็นโครงโซนแดงบริษัทโซนแดง
อ๋อที่เขาขายเป็นซองอ่ะเนี่ย
อันนี้เป็นถุงใหญ่ครับถุงละประมาณเกือบโลประมาณ
อ๋อ โล อ๋อ
นั่นแหละ8 ขีด5
อย่างข้างหน้านี่ก็เราก็รู้เลยใช่ไหมแล้วก็กบหรือว่าต้องมาเปาะเพาะให้เม็ดงอกก่อนไหม
ใช่กบ ไม่ต้องเราบานหวานเลยแล้วก็เอาฟางกลบเอาชีงัวกลบเอาชีงัวใส่ก่อนแล้วก็เอาฟางกลบ
ฟางกบ อืม อืมก็รดน้ำ
แล้วก็รดน้ำ
ใส่ปุ๋ย
ประมาณ 3 วันก็งอกแหละ
อืม
3 วันก็งอกประมาณ5 วันน่ะงอกหมดเลยไอ้หมูตีเม็ดมันลึกๆมันก็งอก5 วันก็งอกหมดเลย
ครับ แล้วก็ให้
ทีนี้ก็ประมาณนี่แหละพอมันงอกขึ้นมาเราก็เอาฮอร์โมนฉีด
ฮอร์
ฮอร์โมนฉีดมันจะใหญ่เร็ว
ฮอร์โมนไอ
ไอ้นั่นน่ะปุ๋ยเกล็ดเขียวๆบีทองน่ะ
อ๋อไอ้เขียวๆเนี่ยเนอะ
นั่นแหละมันนั่นน่ะ ใช่ทีนี้เราก็เอาปุ๋ยมาพอมันใหญ่หน่อยก็ใส่ปุ๋ย
อืม
ไอ้สูตร15นี่แหละ15ยูเรียนี่แหละ
เออไอ้เขียวๆนะเป็นหรือไอ้ยูเรีย45
เป็น
4600
ใช่46 0
ไอ้เม็ดขาวๆเนี่ย
ใช่
อ่ะปุ๋ยเย็นน่ะเนาะ
ปุ๋ยเย็นนั่น
อ่า
วาง เนี่ยก็เร่งต้นก็ไอ้สูตร15แหละ15ก็ได้ 16ก็ได้สูตรเสมอเร่งต้นเร่งใบ
อืมครับ ครับ ครับอืม ทีนี้ก็จักวันเก็บนะ
อันนี้หน้านี่แต่ก่อนมัน60 วันจะได้ตัดแต่หน้านี่ไม่ถึงหรอก อากาศมันได้อากาศมันเย็นประมาณ45
อืม อันนี้จักวันแล้วครับเนี่ย
อันนี้มัน
20 วันเนี่ย
วันที่27 27เนี่ยมันเดือนหนึ่งนี่วันนี้วันที่อะไรละ
วันที่1ที่31
31เนาะ
ก็เดือน 2 วัน3
เจ็ด
วัน4 วัน
ใช่4 วัน ประมาณเดือน
อืม
4 วัน
นี่ครับ
มันก็เกือบได้ตัดแล้วอีกแค่
อืม
10 วันก็ตัดแล้ว
สี่วันสี่วันตัดเนาะ
ประมาณ10 วันก็ตัดแล้ว
เวลามาเขาเหมาพลึบเลยเนี่ย
เหมาตึบเลยแต่เขามาค่อยทยอยตัดส
เนี่ย อืม่
งลูกค้าเขา วันหนึ่งประมาณ300 400
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
300 400
โอเคครับ วันนี้
ถุง
วันนี้ก็ วันนี้ก็ได้ความรู้นะครับ
แต่ก่อนก็ปลูกแคนตาลูปนู่นน่ะ
เช้า อืม
นะไล่ <laughs> ติดไว้กันเลย
เดี๋ยวว่างๆถ้ามีโอกาสจะไปดูอาจจะ หลังปีใหม่อาจจะแวะมาดูแคนตาลูปอยู่ระหว่างบ้านอะไรนะ
สำโรงกับกระสัง
สำโรงกระสังอาจจะตัดวิ่งมา
ใช่วิ่งทางผ่านทางพัก
ปกติอยู่ช่วงไหนสวนแคนตาลูป
อยู่ก็คลองน้ำนะจะเห็นบ้านหลังคาแดงๆอยู่ไอ้กระท่อมหลังคาแดงๆนะ
เส้นนี้ผมไม่เคยผ่านเลย ถ้า
วิ่งไปเถอะนี่ไปก็เห็น
เนี่ย มันมีคนอยู่ <laughs> เดี๋
<laughs>
ยวทำมาพวกนี้อยู่ประมาณชั่วโมงเย็นๆน่ะหรืออยู่ตอนเช้ารดน้ำรดพัก
ช่วงนั้นอยู่ประมาณช่วงเช้าประมาณ2 โมงนี่แหละ
อ๋อ
ปีใหม่มีอยู่
<laughs> หลังปีใหม่กลางปี
ต้องมาหลังปีใหม่ใช่แล้วก็ช่วง
กลางเดือน
4 โมงค่ำ
โอ้เย็นๆเนาะ
2 โมง 4โมง
ว่ารดน้องลงน้ำเนาะจะมาดูกันครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนสวนของ
ใช่
พี่
สำเริงเบา
สำเริงเหมากลาง
เบาเบา
ชื่อเวาชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อเล่นสำเริง
ชื่อเวาสำเริงน้ำกุอะไรครับ
นะครับคลอดกลาง
ตะวันคอดกลางครับอยู่บ้านกระสัง
มันกระสัง
เนี่ยผมมาครั้งที่สองนะครับครั้งแรกที่มาดูน้ำท่าแล้วก็มาดูแลช่วยเหลือเล็กน้อยที่น้ำแล้วก็มาเอาเขาเอาสิ่งของมาบริจาคให้ชาวบ้านที่ได้ความเดือดร้อนนะครับ
น้ำท่วมใช่ไหมตอนนั้น
น้ำท่วมนะครับวันนี้ก็มา แวะเยี่ยมเยียนก็มาซื้อของมาถวายหลวงพ่อนะครับก็ผมก็ซื้อน้ำเต็มรถครับถึงผ่านมาไหนก็เอาน้ำถวาย <laughs> วันนี้ปีใหม่นะครับ <laughs> นั่นก็วันนี้ก็เพิ่งจังหวะมาดู
<laughs>
ผลิตผลของชาวบ้านเราที่เป็นตัวอย่างที่ดีได้นะครับสามารถสร้างรายได้ดีๆดีกว่าเขา ปลูกเขาเพราะเขามันบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้อย่างปีนี้แถวบ้านกระสังขนายดีบ้าน
ใช่ น้ำท่วม
ขามต้นสตีโอ้แล้วจอยนะครับได้ก็ได้น้อยเฉพาะบางรายครับ
ได้นิด นะ
ถ้ามีคนติดต่อ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับเผื่ออยากจะติดต่อขอ
เบอร์ติดต่อ 0862
0862
ใช่ 452772
452772
ครับ
ติดต่อได้เพื่อติดต่ออยากได้พัก
ติดต่อได้ ใช่
หรืออะไรยังไงก็เลยแต่
อะไรก็ได้แคนตาลูปก็ได้บางทีมาก็จะเจอแคนตาลูป
เนาะ
บางทีมาก็เจอพัก
ครับ วันนี้ก็
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ผมเคยดูเพจนานาสาระอำเภอโนนสูงนะ